สวัสดีครับผมเนาะ
สวัสดี
เอาสายๆ
อ่า
ของวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
หนึ่งธันวาครับผม
อืม มาแล้วเดือนธันวา
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเนาะ
แม่ค่ะ
เอามื้อนี้ไม่แจกข่าวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
แจ้งข่าวด่วนถามหาหลาย
มาโค้งสุดท้ายจริงๆ
ถามมาถามกันเข้ามาหลายแต่ว่าทางช่องยังบ่ได้ได้ก็เลยบ่ได้ได้ตอบ
ครับ ครับผม
เพิ่นบ่ทันได้ให้มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
อ่า
นะคะถามหาหยังล่ะมาหาเฮง
แนวโชค แนวหมานแล้วแนวทางเนาะ
อืม เอฟ ซีก็รอ ค่ะ
แนวทางเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ มักกระจัดขัดกระพัน
ค่ะ
เนาะตัวเลขครับผม
อ่า
งวดประจำวันที่หนึ่งเนาะ
อ่า
กะ
อาจจะถูกใจหรือว่าอาจจะบ่ถูกใจ
อ่าถือก็ถือก็ไม่รู้
ค่ะ
เนาะแต่ว่าทางช่องให้เป็นแนวทาง
อ่าเพิ่งได้มา
พึ่งได้มากครับผมเนาะแต่บ่รู้ว่าสิย่านดังหรือว่าจังไดก็ไม่รู้
อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ย้านอ่าเอฟ
อ่า
ซี คันบ่ถือเพิ่นก็บ่อยากกันนั่นนะ
อ่าเพิ่นก็บ่อยากเปิดเปิดเผยนะ
เห็นถามมาหลายเลขลับเจ๊ใหญ่แม่นเพิ่นอยากให้อยู่แต่ว่างวดที่แล้วมันหลุด
อ่า มันหลุดครับถือว่าหลุดเลย
เออ ก็เลยสิมาซ่าแน่พี่น้อง
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือเข้ามาตลอด
เออ
เนาะแต่งวดนี้
ค่ะ
อ่า ฟังไว้สักก่อน
แม่นค่ะ
แต่ว่าก็อย่าฟังโดนเนาะพี่น้องเนาะอาจสิมีโชคมีหมันเนาะพี่น้องเด้อ
อืม หรือว่าผู้ใดอยากเอ่อจะตามเลยก็ได้เด้อเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้ว
อ่า
แต่มันหลุดไปงวดเมื่อกี้นี่
ครับผมงวดที่แล้วถือว่าหลุดเนาะ
ถือว่าหลุดบ่มี
ส่วน ก่อนหน้านั้นก็เข้าตรงๆเลย
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อ
อ่าสำหรับเลขลับเจ๊ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่าก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผม
อ่ากดติดตาม
เนาะ ทางช่องทีมงานเนาะพี่น้องเนาะมหาเฮงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
สาวเจี๊ยบพาเฮงค่ะ
นี่ ครับผมกับ
บ่าวอีสานพาเฮง
ข่าวอีสานพาเฮง
ค่ะ
มาเฮงพามวลมาเฮงมวลซืนละพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่าตามสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะ
แมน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 
อันนี้โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้ว
อ่ามือจักมาอีกเมื่อกี้อีกชั่วโมงก็จะออกแล้วนะพี่น้องเด้อ
อืมเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งให้มาด้วยกัน
อ่าแต่ว่าก่อนอื่น
อืม
อ่าแอดมินกับฟันอยู่ดอก
มาให้ฝันแม่นบ่
ครับผมฟันจะต้องว่าแต่ว่ากับบ่กล้าบอกเพื่อน แต่ก็อันขั้นผู้ใดมักตัวนี้ก็จัดนำก็ได้
อืม
เนาะส่วนตัว
ส่วนตัวมาเองถ้าฝันก็ก็ฝันบ่หลายตัวดอก
อ่าสำหรับตัวเลข ครับผม
นะคะ
ก็ ต้องงวดพุ่นล่ะพี่น้อง
เอางวด
ฝันว่าเพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้
เออเพิ่นนี่เป็นไผมาหาเฮง
เนาะ กับผู้ขายลอตเตอรี่
โอ้ <laughs> อย่าบอกได้ว่าอ้ายสมควรไปไสบ่อ้ายสมควรไป
เนาะ อ่าเพิ่น ฝันเกี่ยวเพิ่น
โอ้ไม่ได้สมควรบ่ล่ะ
ว่าเพิ่นเอาเจ้าออกมาให้หยัง ลอตเตอรี่ตัวนี้เจ้าขายบ่หมดบ่เจ้าเจ้ามาให้เจ้าข่อยแท้นะ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิจังไดดอก เพิ่นเอาศูนย์หนึ่งมาให้
อืม
เนาะศูนย์หนึ่งครับผมเอามาให้ครับเนาะก็คือตองวัด มีแต่ตัวเดียวอ้อยต้อย แล้วพี่น้องเด้ออันนี้ความฝันของแอดมินส่วนตัว อ่า มาโค้งสุดท้ายกลับมาฝันเกี่ยวกับเลข หนึ่งเจ็ด
อืม
เพิ่นชูมือให้
อืม
เนาะไปไปงานศพ เนาะพี่น้องไปงานศพเพิ่น เนาะแต่ว่าคนในงานน่ะเพิ่น ก็จะไปถามหาลอกๆแรกๆเนาะพี่น้องเนาะสืบแสวงหาตามสัญชาตญาณนักข่าวตัวเลข
ค่ะ
เนาะไปงานศพก็เลยก็ซ้อๆแท้ๆไปเพิ่นก็เลยกระซิบมาว่าหนึ่งเจ็ดว่าซั่น
อืม
อ่าก็
มาอย่างละหางเหรอ
แต่ซ้ำนั่นครับไม่มีอย่างไรนะส่วนตัวนะ
ส่วนตัว
อ่า ส่วนตัวของแอดมินเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งเจ็ดพี่น้อง
อ่าก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดแค่นั้นแค่นั้นครับตัดเอา
เออ สามตัวก็ศูนย์หนึ่งเจ็ด
อ่า แค่นั้นส่วนตัวนะครับเด้อขันผู้ใดมักก็
มาหาเอง
มักนับตัวนี้ก็ จัดให้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่า
การเอาสีแดงนั้นโอเค
เลขลับเจ๊ใหญ่ครับ เนาะ เลขลับเจ๊ใหญ่ฟังไปน้ำกัดได้พี่น้องเด้อแอดมินก็สิเว้าจักหน่อย
ค่ะ
เนาะพอให้ได้ ลงคลิป เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตัวเลขมีบ่กี่หาง
ค่ะ
เนาะก็ ตัวแรกครับผม
ตัวแรก
ให้มา
อืม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าพี่น้อง
ครับผม
มากกว่าพี่น้อง
ส่วนมากตรงๆได้อพี่น้องเด้อ
อ่า
หนึ่งเก้าครับ
อ่า
เนาะเดี๋ยวแอดมินเบิ่งกัน เอามาให้เนาะ
ค่ะหนึ่งเก้านะคะเลขลับเจ๊ใหญ่หนึ่งเก้า
อ่าหนึ่งเก้า เนาะครับเนาะตัวที่สอง เจ็ดเก้า
อืมเจ็ดเก้าพี่น้องเอฟซี
อ่า ไม่รู้ว่าแบบใดมาแบบใดก็ไม่รู้
อ่า
ก็เพื่อเพิ่นเอาให้จังสี่
แม่น
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
แล้วก็แปดสาม
อืม
แปดสามบ้านเลขที่ที่นั่งบอกอยู่นี่นะพี่น้อง
แปดสาม อืมแปดสามนะพี่น้องเด้อ
ออกออกหลายสองมาซ่อนนะเนาะ แปดสามกา เนาะ แล้วก็ สามสี่ครับ
หนึ่งธันวาหกห้า
อ่า
สามสี่
ผู้ใดมักตัวใดก็จัดได้ผู้ใดอ่าบ่มักก็ฟังเบิ่งก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฟังเบิ่ง
เพราะว่ามันสิ
พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง
รุ่นไปน้ำกันแล้วเมื่อแรกนี่
ครับผม
นะคะ
ฮอดใจแล้วฮอดสามสี่
หอดสามสี่
อ่าสามสี่ แล้วก็ห้าศูนย์
อืม อ่าศูนย์ค่ะพี่น้อง
ส่วนมากก็มีแต่เลข เนาะเลขกระแสอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะตัวใดก็ได้
อืม
ถ้าเพิ่นก็ให้มาจังซี่ก็จักสิวางได้
อ่า
อ่า
แต่ว่าก็แตก มีว่าเมื่อกี้หลุด
แต่ก็มีออกคือกัน <laughs> อ่า
แม่นเออ เอาออกก็ออกตรงเห็นว่าเจ็ดศูนย์ดังๆก็ได้ก็ออกอีหลี
ครับผมอืม
นะคะ
แล้วก็ หนึ่งเจ็ดครับนี่ละตัว
อื ม
เกี่ยวกับความฝันแอดมินที่นี่ก็ได้หนึ่งเจ็ดนี่ก็ได้เนาะพี่น้อง
ค่ะ
อ่า เรามีทบทวนนะพี่น้องเด้อ นี่หนึ่ง
เพิ่นสิให้มาประมาณนี้หกหาง
หาหางหกหางบางงวดก็
เออบ้า
หา
ค่ะแต่แต่ว่ามีจะมีชุดเลขสามตัวให้อยู่
อ่า ครับผม
บางบางรอบก็อาจจะถึงกับสามชุดอยู่แล้วเนาะมาให้เนาะบางรอบก็ชุดเดียวบางรอบก็สองชุด
ครับ อ่า
แต่ว่าพิเศษด้วยกันงวดนี้พี่น้องพิจารณาเมืองเอา
อ่า
นะคะ
พิจารณาเบิ่งเอา
เลขสามตัวก็มาแล้วเหมือนกันได้มาแล้ว
อ่าสามตัวก็มี
สามตัวนี่เคยแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อ
เคยมีมาแล้ว
แอด แมนแอดจะย้ำซะก่อน
อืม
นะคะแต่ว่าวันนี้ก็พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะมาให้เนาะ
ครับผม
สำหรับเลขลับเจ๊ใหญ่
อ่า เนาะ
เพราะว่า เอฟ ซี ก็รอได้เลขสามตัวเพิ่นมาเอง
ก็รอกับพิจารณาเบิ่งเอาล่ะพี่น้องเนาะก็
อืมค่ะ
ก็บ่รู้ว่าสิมักบ่มักเนาะ
ค่ะ
สามตัวครับผม
สามตัว
ศูนย์หนึ่งห้าครับ
ปาดพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์หนึ่งหาได้อาจจะใช้ปากกาแดงเขียนนะคะสามตัวศูนย์
อ่า
หนึ่งหรือว่าผู้ใดจะตัดอยู่ในนี้ก็ได้เด้อมันเคยแตกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
นะคะ
ครับผม
สำหรับอันสามตัวนี่หรือว่าผู้ใดอยากอยากมักในชุดก็บ่หลายหางดอกพี่น้องเพิ่นก็ให้มาจังสี่แหละ
อืม
นะ แต่ว่าแม่นบ่มีเพิ่นบ่ได้เด่นให้บ่มาหาเฮงงวดนี้
กับบ่มีเด่นคือเก่าครับผมก็ตามนี้
เออตามสไตล์เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดมาจังสี่
อ่าบ่บ่ได้บอกระบุว่าเป็นบนเป็นล่าง
แม่น อ่า
อ่า ก็คือมักก็คือ
มักกะจัด
จัดเนาะ
ค่ะ
อ่าคือว่าสั่นแหละพี่น้องแล้วก็
เพราะว่าทางช่องก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่
ครับผม
ก็เลยฟ้าวเฮ็ดคลิปให้เอฟ
อืม
ซี เพราะว่าเพิ่นถามมาหลายแต่ว่าทางช่องก็บ่ได้แนวทางมาเนาะก็จักจะลงให้จังใดก็ได้มาแล้วก็เลยฟ้าวลงให้สิพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี
เพราะว่า งวดว่าหันหลุดอยู่พี่น้องเนาะถือว่าหลุด
แม่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เลยโอ้สิมัน
อ่าย่านย่าน เอฟ ซี
ญาติผู้ติดตาม
เอ่อ
<laughs> อ่า
บ่นั่นเนาะแต่ว่าก็ให้มากก็
เพิ่นก็แบ่งมาคือเขา
อย่าว่ากันถือผิดอย่าว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
ก็นี่แหละครับผมเนาะครับผู้ใดมักตัวใดก็
ค่ะ ค่ะ
จะกลับก็กลับ แต่ว่าส่วนมากก็
อืม
บ่ค่อยกลับ เนาะก็
แม่นคือจังเจ็ดศูนย์ศูนย์หกจังซี่ก็ออกตรงเลยพี่น้อง
ก็ อ่าก็สิว่า
เอฟซี
ก็สิว่าหลายโต
อ่า
เนาะอ่าเพิ่นให้มากก็ศูนย์หกก็แตกตรงๆเจ็ดศูนย์ก็แตกตรงๆ
แม่น ค่ะ
อืม มานี่ตัวใดสิแตกพี่น้อง
อืม
อ่า ครับผู้ใดมักศูนย์นั่งอยู่กับมีเท่านั้นล่ะตามที่เห็น
เออแต่ว่าศูนย์ของมหาแห่งนี้เอาไปร่วมกันเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ด ของเพิ่นศูนย์หนึ่งห้าพี่น้อง
อืม
อ่าเพชรกันแตะเลขไทยเด้อ
อ่า พิจารณาเบิ่งเอา
แต่ว่าเลขเจ็ดห้ากะงวดนี้ก็ดังอยู่เลยมหาแห่งแต่ว่าไม่มีในในนี้
เจ็ดห้าก็ดังแต่ว่าไม่มี
อ่าบ่มีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แอดเว้าสู่ฟังซื่อๆ
อ่าอ่าบ่มี
เพื่อแม่นตัวฮอตตัวกีดก็ได้ผู้ใดมักตัวใดก็จัดไปแหละ
อ่า
นะคะแต่ว่าของเพิ่นเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ดมหาแห่ง
ก็ ครับผม อืม
ของอ่า ของอ่าเจ๊ใหญ่เพิ่นเป็นศูนย์หนึ่งห้า
อืม ครับผม
ค่ะ นะคะ
อืม
ของเจ๊ใหญ่เป็นศูนย์หนึ่งห้า
อืม อ่า
มันสิต่างกันตรงหลักหน่วย
ครับผม
แต่เวลาออกมันก็บ่ได้เป็นหลักหน่วยด้วยล่ะ
ครับผมก็บ่ได้เลือก
ค่ะ
ลักบ่ได้เลือกตำแหน่งเทื่อน
<laughs> ไม่ได้เลือกตำแหน่ง
อ่าถ้าออกก็คือออกตรงเลย
จ้ะถ้าออกก็มาตรง
ครับผม
นะคะ
เอาเจ้าใดก็ฝากพิจารณาเบิ่ง
เลขสามตัวเพิ่นให้มาแค่ชุดเดียว
ครับผม
งวดที่แล้วมันให้มาจักชุดขึ้นมา
ชุดเดียวคือกันครับ
เออ
อืม
นะคะ
เนาะ
กะพิจารณาเอาไว้เป็นแนวทางพี่น้อง
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
ครับ
แปดสามสามสี่ห้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเจ็ด
ครับผม อ่า
แล้วก็สามตัวเพิ่นให้มาศูนย์หนึ่งห้า
อืม
แต่ขอย้ำก่อนว่าเลขสามตัวได้เลขสามตัวมันออกได้ดี
เคยออกมาแล้ว
เนียน
เออ
<laughs> กะจักสิว่างเลยเนาะเพราะว่าเขาติดติดตามมานะ
คือแปดสามกับหกสามงวดนั้นเนาะ
มันก็ออกด้วยกัน
อ่า แปดสามหกสามเห็นป่ะพี่น้อง
ค่ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างแปดหกสามเนาะงวดนั้นก็ได้
อ่ะท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวแอดจะชูตัวเลขให้ได้พี่น้อง เอฟ ซีเด้อ
ครับผมเนาะต้องเบิ่งเบิ่งตัวเลขไว้กัน
นะคะ ค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานำกันทุกคนทุกคนครับสำหรับงวดวันที่หนึ่ง
หนึ่งธันวาคม
ครับผม อ่า
หกห้า
ผู้ใดติดตามทางช่องกะมักตัวใดจัดตัวนั้น
ค่ะ
ครับผมทางช่องให้เป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะ
โชคๆวันมาทุกคนทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ